สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ผมแอดนิวบ๊ะบ๊ะ งานกีฬาสีงานเชียร์กีฬากองเชียร์ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆฮะ กีฬาจะแพ้จะชนะเอาไว้ก่อนครับ งานกองเชียร์ยอมแพ้ไม่ได้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับที่เป็นงานกีฬาบาสเกตบอลนะฮะ ซึ่งระหว่างพักการแข่งขันนะครับ อารมณ์กองเชียร์ก็ยังไม่เบรกฮะเรียกได้ว่าลุยต่อไม่ยอมแพ้กันเลยทีเดียวครับ ทางกองเชียร์ก็ได้ dance แบบเบอร์ไหนก็ไม่รู้ฮะ มันมากครับ แล้วก็ได้โยนไปให้อีกฝั่งหนึ่ง dance นะฮะ อีกฝั่งก็ไม่ยอมครับ นี่เธอสุดแล้วเหรอ ฉัน dance สุดกว่าจ้า ก็เลยโยนกันไปโยนกันมา จนเกิดเป็นความมัน ความสนใจมากกว่าการแข่งขันกีฬาไปซะแล้วครับ มันกันในประเทศก็ยังม่วนไม่พอครับล่าสุดคลิปนี้ครับ ถูกอัพลง TikTok จีนนะฮะ ภายในวันเดียวยอดไลค์เกือบจะแสนซะแล้วครับ ยอดคอมเมนต์ก็ถล่มทลายเลยฮะ เมื่อคนจีนเห็นก็ได้บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่ Thailand only แน่นอน จะเป็นประเทศอื่นไปบ่ได้ ความเอกลักษณ์นี่ขอสงวนลิขสิทธิ์ไว้แต่ไทยเพียงที่เดียวนะฮะเอาละครับ แอคก็จะมาแปลความคิดเห็นชาวจีนเช่นเคยครับ แต่ก่อนอื่นครับ หมาล่าชาบูหม้อไฟของแท้จากจริง มีทั้งเนื้อเนื้อหมู เนื้อติดมัน ความแซ่บระดับหมอรำ กินไปรำไปแซ่บอีหลีแน่นอนเด้อสั่งสินค้าได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยจ้า มากันที่ความคิดเห็นท่านแรกครับ กล่าวเอาไว้ว่า หลังจากผมดูคลิปนี้ครั้งแรก ประเทศแรกที่นึกถึงคือประเทศไทย คิดเป็นประเทศอื่นไปไม่ได้เลยครับ คอมเมนต์ต่อมาฮะ มันยากที่จะจินตนาการว่าฉันจะมีความสุขแค่ไหน ถ้าฉันอยู่ที่นั่น คอมเมนต์ต่อมาฮะ มันดีมากที่เมื่อไหร่ลูกของเราจะเติบโตแบบนี้ เป็นการเติบโตอย่างมีความสุขจริงๆครับ คอมเมนต์ต่อมาฮะ ผู้ชมชาวจีนรู้สึกเบื่อหน่ายกับการนั่งปรบมือเฉยๆ คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันพบว่าผู้ชายไทยชอบเขย่าก้น จะชายแท้ชายเทียม ขอบอกเลยครับว่า inner นี่สุดๆครับ คอมเมนต์ต่อมาฮะ โรงเรียนไทยเป็นแบบนี้จริงๆ และกิจกรรมก็สนุกได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ เกมบาสเกตบอลถูกเปลี่ยนเป็นการแข่งขัน ความสามารถทางการเต้นหรือไม่ แม่ต้องบอกว่ามีกีฬาสองประเภทที่เชียร์ในคราวเดียวฮะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ คอมเมนต์ต่อไปครับ นี่คือเราของยุคสมัยใหม่ ฉันจะเป็นราชากองเชียร์ให้ได้เลย เอ้ยไม่ใช่ฮะ คอมเมนต์ต่อไปครับ ไม่มีใครดูบาสเกตบอลอีกต่อไป คอมเมนต์ต่อมาฮะ ฮ่าฮ่าคนแรกที่มึนหัวแข็งแกร่งเกินไป น่าจะดื่มมาเยอะฮะ คอเลยแข็งครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ คนหนุ่มสาวร่วมสมัยมีรูปร่างที่ดี และคลั่งไคล้ความสนุกทุกที่ทุกเวลา คอมเมนต์ต่อมาฮะ แต่ละสถาบันการศึกษามีแพ็กเกจที่โดดเด่นเป็นของตัวเอง คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันมีความสุขเมื่อฉันอยู่ที่นั่นตราบใดที่มันไม่ได้ชี้ไปที่ฉัน คอมเมนต์ต่อไปครับ กุญแจสำคัญคือส่วนที่เหลือของพวกเขายังคงให้ความร่วมมือ ถ้าเราอยู่คนเดียวและอายเราจะหลีกเลี่ยงและปิดปากและหัวเราะข้างๆ แล้ววัฒนธรรมก็แตกต่างกัน คอมเมนต์ต่อมาฮะ ผมอยากจะให้วิดีโอนี้หนึ่งร้อยล้านไลค์ มันยากที่จะจินตนาการว่าฉันจะมีความสุขแค่ไหนถ้าฉันไปอยู่ที่นั่น ท่านต่อมาครับ เกิดอะไรขึ้น ดูวิดีโอนี้ฉันรู้สึกว่าสายเลือดของฉันกำลังตื่นขึ้นเป็นเวลา เก้าสิบ ปี ท่านนี้อาจจะมีเลือดไทยปนอยู่ก็ได้นะฮะ ลองไปตรวจดูครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ ผู้ชายคนนี้ทำให้เลือดของฉันเดือดลุกขึ้น และทุบทีวีแล้วกลับไปนอน คอมเมนต์ต่อมาฮะ การเต้นรำนี้เป็นแบบไทยมากๆ และคอมเมนต์สุดท้ายครับ ฉันอยากไปโรงเรียนกับลูกชายและปล่อยให้สามีหาเงินจนตายไปเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ คุณผู้ชมฮะ มั่วไหมฮะ สายเลือดไทยต้องแสดงให้ชาวโลกรู้ครับว่าเรามีดีเช่นไรนะฮะ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ